สวัสดีครับ พบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับ ก็ผมไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็ลงทีเด็ดไว้ในเว็บไซต์ Thscore หรือว่า Facebook ส่วนตัวของผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปสรุปผลคลิปล่าสุดนะครับ สรุปผลคลิปล่าสุดนะครับ เราก็จะกินเต็มแทบทุกคู่นะครับ ก็มีคู่บาเซิลนะครับ จบ สองหนึ่ง นะครับ สเต็ปเราก็แตกไปนะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งก็จะเป็นคู่เต็งเราก็กินครึ่งไปนะครับ สเต็ปก็แตกแค่สเต็ปสองนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับก็แตกแค่สเต็ปสองเหมือนเดิมนะครับ คู่เต็งเราก็กินเต็มไปนะครับ เมื่อวานนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปวิเคราะห์บอลนะครับ เป็นบอลบุนเดิสลีกานะครับ คู่ระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคโลญนะครับ ก็เราจะไปดูที่ราคา เอ ดี แคป กับสูงก่อนนะครับ เป็นราคา เอ ดี แคป นะครับ เปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับเลเวอร์คูเซ่นต่อนะครับ มีแนวโน้มผู้เปิดราคาจะไหลไปที่หนึ่งลูกนะครับ ส่วนราคาสูงนะครับ เปิดมาที่สามลูกนะครับ มีแนวโน้มผู้เปิดราคาจะไหลไปที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับ ส่วน line up นักเตะวันนี้นะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ก็ซึ่งจะใช้ตัวผู้เล่นตัวจริงทั้งหมดนะครับ เพราะว่าวันนี้เขาต้องการแต้มนะครับส่วนโคโลนะครับ มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันนะครับ ก็เราจะดูที่ตารางคะแนนนะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ แข่ง ยี่สิบห้า นะครับ ชนะ สิบสาม เสมอ หก แพ้ หก นะครับ ได้ หกสิบสี่ เสีย สี่สิบ นะครับ สกอร์ได้เสียค่อนข้างเยอะนะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ส่วนคะแนนก็มี สี่สิบห้า แต้มนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ ถ้าเขาชนะนะครับ คือจะหายใจรดต้นคอดอร์ทมุนด์ทันทีนะครับ ก็จะมี สี่สิบแปด แต้มนะครับ ตอนนี้ดอร์ทมุนด์มี ห้าสิบ แต้มนะครับ วันนี้ดอร์ทมุนด์ก็แข่งนะครับ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เขาก็มี หกสิบ แต้มนะครับ เมื่อคืนก็เสมอกับฮอฟเฟนไฮม์นะครับ ฮอฟเฟนไฮม์นะครับ ก็หายใจรดต้นคอเลเวอร์คูเซ่นอยู่นะครับ ตามมา หนึ่ง แต้มนะครับ อันดับ สี่ นะครับ ส่วนโคโลนะครับ ก็แข่ง ยี่สิบห้า นะครับ ชนะ เก้า เสมอ เก้า นะครับ แพ้ เจ็ด ได้ สามสิบหก เสีย สามสิบเก้า นะครับ มี สามสิบหก แต้มนะครับ ก็ถือว่าเป็นบอลกลางตารางที่ประคองตัวได้อยู่นะครับ ก็ต่อมานะครับ เราก็จะดูสถิติ head to head นะครับ ที่เจอกัน ห้า นัดล่าสุดนะครับ ก็เป็นสกอร์สูงนะครับ จาก ห้า นัดนะครับ ก็เป็นบอลสูงถึง สี่ นัดนะครับ มีต่ำเพียงนัดเดียวนะครับ สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ถือว่านานแล้วนะครับ มีนัดล่าสุดนะครับ ก็เสมอ สองสอง ครับ เป็นบอลสูงนะครับ ส่วนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ นัดล่าสุดนะครับ ก็ไปเยือนอตาลันตานะครับ ยูโรปาลีกนะครับ ก็แพ้ไป สามสอง นะครับ ก็เป็นบอลสูงนะครับ เลเวอร์คูเซ่นนะครับเป็นบอลจาก ห้า นัดนะครับ เป็นบอลสูงถึง สี่ นัดนะครับ ถ้านับจาก สิบ นัดก็เป็นบอลสูงถึง เก้า นัดนะครับ มีนัดเจอบาเยิร์นนะครับ เสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ส่วนโคโลนะครับเขาก็ยิงได้แทบทุกนัดนะครับ จาก สิบ นัดก็ยิงได้ถึง เจ็ด นัดนะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมฟันธงให้อยู่สูงคู่เลเวอร์คูเซ่นนะครับ สูง สาม นะครับ แล้วก็สเต็ปสองเป็น พี เอส วี นะครับ สูง สอง ลูกครึ่งครบสามนะครับ สเต็ปสามเป็นไลซิกนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบนบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามก็ครบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนแล้วต้องขอขอบคุณมากนะครับ